สวัสดีครับผมนี่คือไผ่กิมซุงนะครับ ไผ่ตรงลืมแล้งนะครับ ออกตลอดปีขอให้มีน้ำครับขอให้มีน้ำให้เขาออกตลอดปี ผมก็จะมีแบบ ทั้งแบบสดด้วยนะจำหน่ายสดแล้วก็แปรรูปครับแปรรูปไปเผา ไปเผาแล้วอัดใส่ถุงผมก็เตรียมหน่อไม้นะขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว หลังจากแม่ค้าเอาไปแล้ว วันหนึ่งก็ร้อยร้อยโลร้อยห้าสิบโลครับที่ออก ครับ หน่อก็ไซส์ประมาณเกือบเกือบกิโลก็มี แล้วก็มาตัดแต่งครับ ตัดแต่ง ครับ ลูกสาวก็มาเต้น ปู่ย่าเปิดเพลงให้เต้นทางนั้นกวนครับ ตัวเล็กมากวนแน่เลยทำงานไม่ได้ ต้องเอาเสียงเพลงหลอกก่อน <laughs> ครับ ก็มามาตัด ตรงท้ายออก ตรงท้ายนี่มันจะแข็งนิดนึงเพราะผมผมเอามา ทั้งหมดเลย แล้วเขามาตัดอีกทีหนึ่ง แล้วก็ถ้ามันยาวมากแล้วก็ตัดออกตอนนั้นสามารถเอาไปไปดองได้อีกนะ ครับ ปู่คุณย่าก็เปิดเพลง หลอกไว้ก่อนอย่างนั้นกวน <laughs> กวนแน่ๆแล้วป๋าก็มาจุดไฟ นะครับ ผมก็มีหน้าที่มาก่อไฟ ก่อไฟก่อเตาให้ นะครับ ให้แม่บ้านเขาเป็นคนเผา เพราะเขามีชำเขาชำนาญในการทำ ครับ ผมมีชำนาญในการปลูก อันนี้ก็เตรียมเผาครับ เผานี่ก็เผามันย่างปลาดุกเลยครับ เผาให้มันสุกนะไม่ให้ไหม้ครับ เผาให้มันสุก เอาไฟลุกยิ่งดีเลยครับ ไฟให้มันลุกแรงๆยิ่งดีเลยครับ นี่แหละครับ เผาให้มันสุกทุกด้าน ครับ เตาเดียวไม่พอแล้วครับ ต้องใช้สองเตามันจะได้ทัน ครับ นี่ทำไม่ทันเพราะมีขั้นตอนหนึ่งอยู่ ขั้นตอนอีกสองขั้นตอนครับ นี่ก็เอามาทำความสะอาดครับเอาเปลือกออกแล้วก็มาตัดหัว ตรงท้ายอีก ตัดอีกทีนึงครับ ตัดแล้วก็ ใส่ถุงครับ อันนี้คือล้างเรียบร้อยแล้วนะแล้วใส่ถุง ใส่ถุงในชั่งกิโลกิโลสองขีด เสร็จแล้วเนี่ยจะเอาไปนึ่งอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะเอาไปแขวนไว้ครับ สามารถเก็บได้นานถึงสองปีนะครับ ถ้าใครจะเอาไปรับประทานเนี่ยได้เลย รสชาติอร่อยมากมีกลิ่นหอม เพิ่มรสชาติหอมแต่หวานนะครับ เอาไปทำอร่อยมากเลยครับ ไผ่กิมซุงนี่รสชาติอร่อยมากๆเลยครับ เนื้อเยอะครับผม หนุ่มใหญ่หัวใจเกษตรครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ